ฮัลโหล
ฮัลโหลเฮ็ดหยังน้อเพิ่น
ก็บ่เฮ็ดหยังแหล้ว นั่งเล่นซื่อๆนี่แหล้ว แม่นหยัง
ก็บ่มีหยังล่ะ คิดฮอด
แม่นติ คิดฮอดไผแหน่น้อ
ก็คิดฮอดเจ้าของผู้เดียวนั่นล่ะ
หือ เว้าคือเนาะ
เอ้า ก็แม่นตั่ว บ่ให้คิดฮอดเพิ่นสิให้คิดฮอดไผซั้น
จักล่ะ ห่ามีหลายคน
บ่มีไผดอก ก็เพิ่นนั่นล่ะสิมาที่หนึ่ง
แม่นอยู่บ่น้อ
เพิ่น
เป็นหยัง
มือเขาถูกขี้ไก่
มีคนถืกขี้ไก่ว่าติ หือ จักแม่นเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ เช็ดส้งเจ้าของหั้นเดะ ชั่วหลาย หือ